สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการพลังชีวิตกับเจริญนะครับ ฝากพี่น้องกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งแก่ท่าน และกดแชร์ ไม่เพียงเท่านั้นถ้าหากท่านสนใจที่จะเรียนเป็นระบบเป็นหมวดหมู่กับการพัฒนาชีวิต ท่านสามารถสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเข้าไปเรียนเป็นวิชาวิชาได้นะครับ และต่อไปนะครับ เราก็จะมาเริ่มทีละเรื่องแล้วว่า ในชีวิตฝ่ายวิญญาณเรานั้นควรมีวินัยเรื่องอะไรบ้างโอ้นี่สำคัญนะครับพี่น้อง ผมเห็นว่าชีวิตคริสเตียนหลายคนนั้นไม่ประสบความสำเร็จ หรือว่าไม่สามารถก้าวไปอีกก้าวหนึ่งได้ อยู่กับที่มายาวนานเพราะว่าเขาขาดวินัย สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เพราะเนื่องจากว่าการขาดวินัยนั้น มันทำให้เขาไม่สามารถบรรลุถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าได้ ก็คือว่าพระเจ้านั้นสามารถที่จะพาท่านไปไกลกว่านี้ได้นะครับ แต่เราไปไม่ได้ไง เพราะอยู่ที่ตัวเราเองอยู่ที่วินัยของเราเอง ตอนนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องฝ่ายวิญญาณหมดเลยนะครับ เพราะว่าถ้าพูดถึงเรื่องของฝ่ายโลกการทำงานธุรกิจ ผมก็คิดว่าพี่น้องได้อบรมในบริษัทของท่านแล้วนะครับ เพราะว่าทุกบริษัทก็จะมีการอบรมพนักงานอบรมผู้บริหาร เรื่องความสำเร็จฝ่ายโลก ฝ่ายธุรกิจการงานของท่าน แต่ผมจะมาพูดถึงเรื่องฝ่ายวิญญาณ เพราะเนื่องจากว่าฝ่ายวิญญาณนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะเราเป็นคริสเตียน ก่อนอื่นต้องวางพื้นฐานก่อนนะครับ เรื่องฝ่ายวิญญาณ มีหลายคนเข้าใจผิดว่าการที่คนเติบโต พระเจ้าอวยพร จะต้องเป็นคนที่รวยเท่านั้น คิดแบบนี้ไม่ได้นะครับ หรือคนที่เรียนเก่ง คนที่ประสบความสำเร็จทางโลก อันนี้ต้องมาคุยกันใหม่ ถ้าหากว่าเราคิดแบบนี้นะครับว่าคนที่เติบโต คนที่พระเจ้าอวยพร คือคนที่รวยเก่ง ประสบความสำเร็จทางโลก ก็หมายความว่าเจ้าของ 7-Eleven เจ้าของ True เจ้าของ AIS หรือคนรวยมหาศาลนะครับ เบียร์ช้างเนี่ย ก็ต้องรักพระเจ้ามากกว่าเราสิ วัดตรงนี้ไม่ได้นะครับ วัดการเติบโตไปวัดที่ปัจจัยภายนอกไม่ได้นะครับ แต่วัดการเติบโตนั้นต้องวัดที่คนนั้นนิสัยเปลี่ยน แล้วก็เป็นคนที่รักพระเจ้านะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับ เป็นคนที่สามารถเป็นแบบอย่างในความเชื่อได้นะครับ หลายครั้งคริสเตียนไปตีโจทย์ผิดทำให้ชีวิตคริสเตียนก็ผิดเพี้ยนไป สังเกตนะครับ เรามักจะยก ย่องหรือว่าให้เกียรติคนที่ประสบความสำเร็จทางโลกแล้วบอกว่านี่คือพระเจ้าอวยพรแต่พี่น้องรู้ไหมครับว่าชีวิตจริงๆนั้นที่มีพระเจ้าจริงๆนะครับคือคนที่มีความสุขและมีผลพระวิญญาณอันนี้สำคัญมาก หลายคนนะครับอาจจะรวยแต่ไม่มีผลพระวิญญาณไม่มีความสุขไม่มีชีวิตที่เป็นแบบอย่างก็ได้ หลายคนที่ประสบความสำเร็จในโลกนี้นะครับอาจจะไม่มีความสุขก็ได้หรือว่าไม่มีชีวิตที่เป็นแบบอย่างไม่มีความเชื่อในพระเจ้าก็ได้ผมอยากจะให้เราคิดถึงมุมนี้นะครับเพราะไม่เช่นนั้นเราจะตีความหมายว่าการเจริญเติบโตนั้นผิดเพี้ยนไปเลยก็หมายความว่าเหมือนกับบอกว่าเจ้าของเบียร์ช้างเจ้าของ CP เจ้าของ BMW ที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้าเนี่ยคือคนที่พระเจ้าอวยพรคนที่พระเจ้ารักแล้วพวกที่มาโบสถ์อธิษฐานพระคัมภีร์คนที่พระเจ้าไม่อวยพร มันจะผิดเพี้ยนไปเลยนะครับต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อนเพราะหลายครั้งเราถูกท้าทายว่าพระเจ้ารักหรือพระเจ้าอวยพรคือต้องเหมือนกับชาวโลก เราก็เลยมุ่งที่จะทำแบบชาวโลกอันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจใหม่ก่อนเพราะไม่เช่นนั้น เราจะรักพระเจ้าในทางที่ผิดเลยนะครับเพราะว่าเมื่อเรามาเชื่อพระเจ้าเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับว่าสิ่งที่สำคัญคือความสุขในชีวิตแล้วก็ความสมดุลชีวิตที่เป็น แบบอย่างชีวิตที่ประกาศ คนรวยมหาศาลเขาไม่ได้มีชีวิตที่เป็นที่ประกาศเรื่องพระเจ้านะครับชีวิตที่เป็นพยานได้ดังนั้นชีวิตที่เป็นพยานได้ก็คือ บางคนอาจจะมีปัญหามีความทุกข์แต่พระเจ้าช่วยกู้เขาทำให้เขาสามารถยืนหยัดขึ้นมาได้ทุกวันนี้คริสตจักรบางครั้งผิดเพี้ยนไปนะครับไปให้คุณค่ากับความสำเร็จยกตัวอย่างอาจจะมีคนเก่งคนหนึ่งมีคนมีชื่อเสียงคนหนึ่งรับเชื่อปุ๊บถ้าเขาเป็นนักร้องเราให้เขาร้องเพลงเลยนะครับ หรือเขาเป็นศิลปินเขาขึ้นเวทีเลยแล้วบอกว่าเนี่ยคือคนที่พระเจ้าอวยพรไม่ใช่นะครับเพราะว่า คนเหล่านี้อาจจะไม่กลับใจก็ได้เผลอๆคนเหล่านี้นะครับยังไม่รู้จักพระเยซูเลยนะครับ หรือคนเหล่านี้อาจจะ ไม่มีความสุขในชีวิตด้วยซ้ำแต่เราบอกว่ามาทำแบบนี้รับใช้แล้วจะมีความสุขแต่ความสุขเกิดขึ้นจากการที่เขามีพระเจ้าเติมเต็มในชีวิตถึงแม้ไม่มีปัจจัยอะไรเลยนะครับเขาก็มีความสุขได้เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีพระเจ้าอยู่ในชีวิตและเข้าใจชีวิตเราต้องอย่าเปลี่ยนแปลงค่านิยมของพระเจ้าเพราะแผ่นดินของพระเจ้านั้นไม่ใช่การกินการดื่มแต่เป็นความชอบธรรมและสันติสุขในพระเจ้า สันติสุขในพระเจ้าให้นั้นไม่เหมือนโลกให้ ผมเห็นคนมากมายนะครับที่ร่ำรวยมหาศาลเนี่ยแต่ไม่มีเวลาให้กับครอบครัว ร่ำรวยมหาศาลนะครับหรือมีชื่อเสียงดังแต่ยังไม่มีความสุขยังต้องแสวงหาอะไรบางอย่างที่เติมเต็มให้กับตัวเองแต่คนที่มีพระเจ้าอย่างแท้จริงนั้นเขามีความสุขในชีวิตของเขาโดยที่เขามีความสุขเพราะแม่น้ำแห่งชีวิตคือพระเยซูเข้ามาในชีวิตของเขาแล้วเขาก็มอบความสุขให้กับคนต่อไปถึงแม้เขาไม่ได้ทำอะไรนะครับแต่เขามีความสุขเพราะเขามีพระเจ้า เขาสามารถเป็นพยานถึงเรื่องพระเจ้าได้ ผมยกตัวอย่างนะครับชีวิตของจอห์นนี่ผู้หญิงที่พบอุบัติเหตุเป็นอัมพาตทั้งตัวนะแต่เขามีความสุขในพระเจ้าเขาสามารถเป็นพยานเรื่องพระเจ้าได้ก็อยากให้เราเข้าใจตรงนี้ใหม่ถ้าเราบอกว่าคนที่พระเจ้าอวยพรนั้นต้องรวยต้องสวยต้องเก่งประสบความสำเร็จนะครับเรากำลังจะบอกว่าคริสเตียนล้มเหลวหมดเลยเพราะว่าคนชาวโลกโบสถ์คริสเตียนยังสู้คนชาวโลกไม่ได้นะครับในบริษัทที่ยิ่งใหญ่อลังการ แต่เราต้องวัดที่ความสุขและวัดที่ชีวิตที่เป็นพยานได้ความสุขในพระเจ้าเป็นความสุขที่ไม่ได้พึ่งวัตถุอุปกรณ์ใดๆเป็นความสุขที่อิ่มเอมในพระองค์มีความชื่นชมในความรักของพระเจ้า อันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับการเจริญเติบโตมีนิสัยที่เปลี่ยนใหม่ พี่น้องดูนะครับแล้วจะพิสูจน์คนเชื่อพระเจ้าได้อย่างไรบอกว่าที่การงานโอ้คนชาวโลกก็ทำงานหนักกว่าเราและประสบความสำเร็จมากกว่าเราพิสูจน์ที่ไหนมียศตำแหน่งโอ้ยคนชาวโลกทำงานไปนะครับมีขยันขันแข็งก็มีตำแหน่งกันหมดอ่ะแต่ต้องพิสูจน์ที่เขามีนิสัยที่เปลี่ยนทำให้ภรรยาชื่นใจสามีนิสัยเปลี่ยนภรรยานิสัยเปลี่ยนลูกนิสัยเปลี่ยนและลูกมีความสุขในพระเจ้ามีชีวิตที่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าที่สามารถเป็นพยานได้นี่แหละคือชีวิตที่แท้จริงนะครับจึงถามว่าท่านมีความสุขในชีวิตหรือเปล่าเพราะหลายคนรับใช้พระเจ้าไม่มีความสุขเนี่ยในพระเจ้านั้นเป็นความสุขแม้อยู่ในความทุกข์อย่างที่โรมบทที่5บอกว่าในความทุกข์เราชื่นชมยินดีนะครับเพราะว่าความทุกข์นั้นทำให้เราเป็นคนที่พิสูจน์ว่าใช้การได้เราก็มีสันติสุขในพระเจ้าด้วยนะครับในความทุกข์นั้นเพราะความรักของพระเจ้าหลั่งไหลมาสู่ชีวิตของเราดังนั้นความสุขเป็นสิ่งสำคัญมากเราต้องเข้าใจว่าสิ่งแรกที่พระเจ้าต้องการให้เรามีนะครับคือความสุขทำไมพูดแบบนี้พี่น้องดูประโยคแรกที่พระเยซูพูดกับเรานะครับที่บอกว่าผู้ใดเหน็ดเหนื่อยแบกภาระหนักจงมาหาเราแล้วท่านจะหายเหนื่อยเป็นสุขดังนั้นเวลาวัดชีวิตคริสเตียนเนี่ยต้องถามว่าคุณมีความสุขหรือเปล่า ผมมักจะถามผู้เชื่อนะครับมีความสุขไหมท่ามกลางปัญหายังมีสันติสุขในพระเจ้าไหมหรือเวลาถามผู้รับใช้พระเจ้านะครับอาจารย์มีความสุขไหม ไม่มีความสุขเลยช่วงนี้ ดังนั้นต้องถามว่าเราเข้าถึงแก่นของชีวิตคริสเตียนอย่างว่าความสุขคำเทศนาบนภูเขาประโยคแรกของพระเยซูนะครับในพระคัมภีร์ใหม่บอกว่าความสุขเป็นของเห็นไหมครับเริ่มจากความสุขของชีวิตคริสเตียนแม้กระทั่งสดุดีบทที่1ในพระคัมภีร์เดิมพูดถึงชีวิตในการดำเนินชีวิตบอกว่าความสุขเป็นของบุคคลเห็นไหมครับว่าความสุขสำคัญมากเมื่อพระเยซูได้ฟื้นจากความตายนะครับและเจอสาวกประโยคแรกพระเยซูบอกว่าสันติสุขจงมีแด่ท่านนั้นความสุขมีหลายคนที่รับใช้พระเจ้าไม่มีความสุขมีหลายคนไม่มีประสบการณ์มีความสุขแต่มารับใช้พระเจ้าเพราะว่าเขาเข้าใจว่าการที่มารับใช้การทำกิจกรรมจะมีความสุขมันไม่ใช่เป็นความสุขที่มาจากภายในนะแต่ความสุขมาจากภายในคือการที่เรามีความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระเจ้าและมารับใช้ อย่างมีความสุขและเราก็จะมอบความสุขให้กับคนทั่วไป หลายคนจึงรับใช้และบ่นไปรับใช้แล้วขมขื่นไปนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนไม่มีความสุข อันนี้ก็อยากจะพูดถึงความสุขที่ถูกต้องก่อนพระเจ้าต้องการให้เรามีความสุขพระเยซูจึงบอกว่าสันติสุขที่เราให้พระเจ้าต้องการให้เราที่จะมีชีวิตที่เป็นพยานได้ เวลาเรามีความสุขใครก็อยากจะมาถามเรานะครับทำไมเป็นคนที่มีความสุข มีคนหนึ่งชื่อออกัสตินเป็นคนที่ไม่มีความสุขกินเหล้าเมายาเที่ยวผู้หญิง จนวันหนึ่งมาออกัสตินเจอเด็กคนหนึ่งอ่านหนังสืออย่างมีความสุขออกัสตินก็ถามว่าอ่านอะไรอยู่เด็กคนนี้ก็ยื่นหนังสือพระธรรมโรมให้เมื่อออกัสตินเขาอ่านเสร็จปุ๊บเขารู้สึกว่าโอ้ใช่แล้วสันติสุขในพระเจ้าเป็นอย่างไรเขาบอกว่าพบแล้วเขามีความสุขเมื่อได้อ่านพระธรรมโรมเพราะว่าความรักของพระเจ้าหลั่งไหลมาสู่ชีวิตและการเปลี่ยนแปลงด้วยฤทธิ์อำนาจพระวิญญาณเขากลับไปที่บ้านภรรยาถามว่าเป็นไงเจ้าคนขี้เหล้าขี้ยากลับมาแล้วหรือแต่เขาบอกว่าใช่แต่เป็นออกัสตินคนใหม่เป็นคนที่มีความสุขในชีวิตจึงอยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับว่าเราวัดชีวิตคริสเตียนวัดที่การกลับใจใหม่การเลิกจากนิสัยเดิมวิถีชีวิตเดิมเป็นคนใหม่ และเป็นคนที่สามารถเป็นพยานได้ถ้าเราเข้าใจตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าวินัยฝ่ายวิญญาณนั้นเกิดขึ้นจาก 1. ความสุข 2. เป็นพยานได้ 3. กลับใจใหม่นะครับแล้วก็ 4 นะครับมีความเชื่อวางใจในพระเจ้า มีหลายคนอาจจะรับใช้พระเจ้านะครับแต่ไม่เชื่อวางใจนะรับใช้พระเจ้าแต่ไม่กลับใจรับใช้พระเจ้าแต่ไม่มีความสุขนะครับหรือรับใช้พระเจ้านะครับแต่ชีวิตเป็นพยานไม่ได้ดังนั้นแกนหลักต้องมาตรงนี้ก่อน และถามว่ามันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรนี่แหละคือบทเรียนที่เราจะเรียนนะครับมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรดังนั้นมันจะเกิดขึ้นได้ประการแรกนะครับถ้าจะมีความสุขและสามารถเป็นพยานได้ มีนิสัยเปลี่ยนได้เขาก็ต้องมีชีวิตที่อยู่ในพระวจนะของพระเจ้าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่ามีหลายคนรับใช้พระเจ้าแต่ไม่อ่านพระคัมภีร์มีหลายคนที่ปฏิบัติพระเจ้านะครับแต่ไม่รักพระคำพระเจ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนเราได้นอกจากพระวจนะของพระเจ้าเพราะว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นฮิบรูบทที่4ข้อ12บอกว่าไม่ตายทรงพลานุภาพอยู่เสมอคมยิ่งกว่าดาบสองคมแทงทะลุกระทั่งจิตและวิญญาณตลอดข้อกระดูกและไขกระดูก สามารถวินิจฉัยความคิดและความมุ่งหมายในใจไม่มีสิ่งใดซ่อนอยู่ให้พ้นพระพักตร์ของพระองค์แต่ตรงกันข้ามทุกสิ่งปรากฏแจ้งต่อพระองค์ผู้ซึ่งเราต้องสัมพันธ์ด้วยผู้ซึ่งเราต้องสัมพันธ์ด้วยดังนั้นคนที่กลับใจใหม่ อย่างแท้จริงนะครับพิสูจน์ที่รักพระคำ มีไหมคนรับใช้พระเจ้าแต่ไม่อ่านพระคัมภีร์คนทุ่มเทกับพระเจ้าแต่ไม่รักพระคำ แล้วตัวนี้บอกว่าเมื่อเราอยู่ต่อหน้าพระวจนะของพระเจ้าไม่มีสิ่งใดที่จะซ่อนจากพระเนตรพระองค์และทุกอย่างต้องปรากฏต่อ พระองค์ผู้ต้องที่เราต้องสัมพันธ์ด้วยอันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับดังนั้นชีวิตคริสเตียนกลับใจใหม่คือทิ้งชีวิตเก่าแต่วิ่งเข้าหาพระเจ้าก่อนยึดพระเจ้ามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าก่อนผมจึงบอกว่าเราต้องวางรากฐานใหม่หมดเลยนะครับและเมื่อเรามีพระคำพระเจ้าเรารับใช้พระเจ้าเราจะรับใช้พระเจ้าอยู่บนพื้นฐานพระวจนะของพระเจ้าเราก็จะเป็นคนที่ทำถูกต้องตามน้ำพระทัยและมีความสัมพันธ์กับมนุษย์ที่ถูกและมีความสัมพันธ์กับตัวเองถูกต้องด้วยนะครับบางคนมีความสัมพันธ์กับผู้อื่นดีแต่ไม่ดีกับตัวเองเขาเรียกว่าไม่เข้าใจตัวเองไม่รักตัวเอง บางคนเนี่ยรักตัวเองโลกหมุนรอบตัวเขานะครับแต่เขาไม่เข้าใจผู้อื่นอันนี้ก็ไม่ถูกชีวิตต้องอยู่บนพื้นฐานพระวจนะของพระเจ้า นี่คือวินัยเรื่องแรกเลยนะครับผมจึงบอกว่าถ้าใครไม่มีวินัยอ่านพระคัมภีร์นะก็อย่าเพิ่งรับใช้เลยแล้วก็เป็นลาว่าอาจารย์ผมหรือหนูขอลาพักก่อนชีวิตกับพระเจ้าไม่ค่อยดีเลย นะเรื่องพระคำเนี่ยไม่ ได้มีความปรารถนากระหายหรือไม่ชอบอ่านพระคัมภีร์เราจะยกย่องท่านเลยนะครับ เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยถ้ารับใช้ไปถ้าไม่ได้สอนพระคัมภีร์เนี่ยไอคนที่เรียนก็เรียนประสบการณ์ชีวิตประจำวันของท่าน เรียนจากค่านิยมในอดีตหรืออาจจะเรียนจากบาดแผลหรือวิธีคิดประสบการณ์ในวัยเด็กในครอบครัวของท่านนะครับเอามาถ่ายทอดในโบสถ์เนี่ยพังหมดเลยนะครับวิถีชีวิตคริสเตียนไม่ตรงน้ำพระทัยเลยเพราะว่าคนนี้สอนจากประสบการณ์ตัวเองแล้วก็สอนจากบาดแผลสอนจากค่านิยมตัวเองตั้งแต่วัยเด็กมามันไม่ใช่พระคำดังนั้นต้องรักพระคำกล้าประกาศเลยนะครับว่าโอ้อาจารย์ช่วงนี้ชีวิตนี้ไม่ชอบพระคัมภีร์ไม่ชอบเรียนไม่ชอบอ่านสอนไปก็สอนแต่เรื่องทางโลกหรือว่าประสบการณ์ตัวเอง รู้ไหมคนที่เรียนก็จะดำเนินชีวิตเหมือนท่านเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็หนุนใจนะครับว่าทุกวันก็คือโอกาสทุกวันก็คือของขวัญวันนี้ก็เริ่มเลยนะครับจับพระคัมภีร์ขึ้นมาอ่านแล้วก็เรียน อย่าขาดการศึกษาเพราะเรากำลังนำเรื่องศาสนานะครับนำเรื่องทางพระทางเจ้าเนี่ยเราก็ต้องสอนพระวจนะของพระเจ้า อันนี้คือสิ่งแรกคือวินัยด้านพระวจนะก็เลยหนุนใจพวกเรานะครับ ก็พี่น้องรู้ไหมครับว่าการศึกษาพระคัมภีร์นั้นมีหลายแบบและทำไมต้องมีหลายแบบก็เพื่อว่าถ้าเราอ่านแบบเดียวตลอดชีวิตนะครับมนุษย์ มันก็มีเป็นธรรมดานะครับที่จะเบื่อ <laughs> อาจารย์ก็มีนะครับเบื่อนะครับอ่านแต่แบบนี้หรือว่า อ่านแบบเดิมๆวันนี้ก็มาเสนอนะครับวิชานี้เป็นวิชาหนึ่งที่เขาเรียนกันนะครับชื่อวิชาว่า The Bible Leader Center ก็คือว่า ผู้นำที่มีพระคัมภีร์เป็นศูนย์กลางการศึกษาพระคัมภีร์จึงมีหลายรูปแบบวิชานี้ที่เรียนกันนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีการทดสอบความรู้เรื่องพระคัมภีร์ก็ต้องสอบนะครับว่าอาจารย์ทั้งหลาย มีความรู้เรื่องพระคัมภีร์เท่าไหร่ แล้วจากนั้นนะครับวิชานี้ก็จะสอนเรื่องเกี่ยวกับการเฝ้าเดี่ยวอ่านพระคัมภีร์แบบต่างๆเอาละตอนนี้จะเสนอแบบง่ายๆให้กับเรานะครับการเฝ้าเดี่ยวนั้นมีหลายแบบแบบที่หนึ่งนะครับแบบง่ายที่สุดเขาเรียกแบบ one thought one message one thought one message ก็หมายความว่าเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์หนึ่งตอน เราก็จะบันทึกว่าได้รับ message จากพระเจ้าคือพระเจ้าตรัสกับเราอย่างไร แล้วก็บันทึกลงไปซึ่งตัวนี้ถ้าทาง RMC นะครับในคลับ RMC เนี่ยก็จะมี แบ่งปันเฝ้าเดี่ยวใครได้รับอะไรนะครับ one thought one message เมื่อเฝ้าเดี่ยวได้รับอะไรหนึ่งถ้อยคำก็ไปพิมพ์ว่าเราได้รับการหนุนใจอะไรบางคนถามว่าโอ้ยทำไมต้องไปพิมพ์ถ้าเป็นสมัยอดีตบอกว่าทำไมต้องจดก็เพราะว่าเวลาเราอ่านเนี่ยเราได้รับการตรัสหรือการหนุนใจจากพระเจ้านะครับเนี่ยเราได้รับทางความคิดแล้วเราก็ต้องเพิ่มจากการมองเห็นคือการ มองและก็การเขียน หากว่าเราได้คิดมองเขียน ก็จะทำให้เราสามารถที่จะจดจำได้ดีกว่าเราได้รับถ้อยคำจากพระเจ้าแล้วก็ผ่านไปนะครับดังนั้นหนุนใจพี่น้องแบบที่หนึ่งแบบเขาเรียกว่าแบบผู้เชื่อใหม่ one thought one message ได้รับถ้อยคำอะไรเมื่อเฝ้าเดียวก็บันทึกลงไปถ้าไม่บันทึกนะครับพี่น้องวันเนี้ยผ่านไปปี2ปีมันจำไม่ได้หรอกแต่ถ้าเราบันทึกเนี่ยเราเอามาทบทวนได้และเวลาบันทึกอย่างน้อยนะครับถ้าแค่อยู่ในความคิดก็ 10% แต่ถ้าว่ารวมถึงตามองเห็นแล้วก็มือได้เขียนด้วยครับมันก็ไปถึง 50% แต่ถ้าหากว่าจากพระวจนะของพระเจ้านะครับใช้คำพูดบอกว่าเขาภาวนาพระคำพระเจ้าก็หมายความว่าเขาพึมพำถ้าเราอ่านไปด้วยนะครับก็ได้เป็นถึง 100% ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับว่าขอให้ท่านทั้งหลายนะครับอย่างน้อยในที่นี้เนี่ยลองบันทึกพระคัมภีร์ one thought one message ก็คือได้รับถ้อยคำแล้วก็บันทึกไปหรือพิมพ์ไปในมือถือเก็บไว้ หรืออาจจะแบ่งปันใน Facebook ก็ได้นะครับว่าได้รับอะไรนะแบบที่2นะครับ แบบผู้เชื่อที่เติบโตขึ้น แบบนี้อาจจะเป็นใช้คำว่าแบบคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ หลายคนยังเฝ้าเดี่ยวแบบเบบี้นะครับอย่างผู้เชื่อใหม่อยู่นะแบบที่2เขาเรียกว่าแบบ survey นะแบบ survey นี่ก็คือตั้งเป้าเลยนะครับว่าวันหนึ่งจะอ่านกี่บท เช่นอ่านวันละ5บท แบบ survey ไปถามว่าทำไมต้องอ่านแบบ survey ก็เพราะว่าเวลาเราอ่านแบบ survey นะครับเราสำรวจไปเนี่ยเวลาพระเจ้าตรัสกับเราหรือมีเวลาเหตุการณ์ฉุกเฉินเราจำเป็นมากต้องใช้พระคำพระเจ้าพระวจนะพระเจ้าอยู่ในใจ ก็สามารถผุดขึ้นมาได้พี่น้องพระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยเราจดจำนะครับพี่น้องสังเกตพระคัมภีร์บางข้อเนี่ยผ่านไปหลายปีละแต่มีเวลาเหตุการณ์ฉุกเฉินเวลาพระเจ้าตรัสเวลาเฝ้าเดียวหรือเวลาอธิษฐานเนี่ยผุดขึ้นมาเพราะว่าเหมือนกับคนมี Database นะครับมีฐานข้อมูลพระคัมภีร์ไว้หน้าที่ของเราคืออ่านพระวิญญาณจะช่วยเราจำเพราะว่าพระเยซูบอกว่าพระวิญญาณจะไม่ตรัสอะไรที่ไม่ใช่คำพูดของพระองค์พระวิญญาณจะตรัสสิ่งที่ได้ยินจากพระเยซูคริสต์เจ้าได้กล่าวไว้พระวิญญาณเคยอยู่กับพระเยซูแต่นี้พระวิญญาณอยู่ในเรานะครับก็จะนำถ้อยคำของพระเยซูได้ผุดขึ้นมาแต่เราต้องอ่านก่อนมีฐานข้อมูลเขาเรียกว่า survey ทุกวันนะครับ ถ้าหากว่าจะอ่านพระคัมภีร์จบ1เล่มเสนอนะครับวันละ10บท1ปีจบแน่นอนอาจารย์ก็อ่านจบแล้วนะครับ10กว่ารอบ ตอนนี้ก็เริ่มมาศึกษาแบบใหม่ละ แบบ One Thought One Message นั้นแบบผู้เชื่อใหม่นะครับแบบที่2แบบ Survey นะครับแบบที่3นะครับ อันนี้ก็เขาเรียกว่าแบบ Situation Study นะแบบ Situation Study ก็หมายความว่ายกตัวอย่างนะครับช่วงนี้มีคนสนใจเรื่องเกี่ยวกับบำบัดภายในเยอะมากนะ หรือช่วงนี้คนสนใจเรื่องเกี่ยวกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เยอะมากเนี่ยเขาเรียกว่า situation study เช่นว่าอาจารย์ก็จะอ่านพระคัมภีร์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของพระวิญญาณเจาะจงเลยเช่นมัทธิวมาระโกลูกายอห์นมีพูดถึงเรื่องพระวิญญาณอย่างไรบ้างพูดถึงเรื่องการเยียวยาอย่างไรบ้างอันนี้ก็จะศึกษาใช้เวลายาวนานเลยนะครับอันนี้สำหรับผู้ที่เป็นครูสอนนะเขาเรียกว่า situation study อย่างยกตัวอย่างช่วงหนึ่งนะครับคนสนใจเรื่องอิสราเอลเยอะมาก อาจารย์ก็ต้องมาศึกษานะครับว่าพระคัมภีร์พูดถึงเรื่องอิสราเอลอย่างไรก็หมายความว่าคำสอนของเรานั้นมาจากการศึกษาพระวจนะส่วนตัวนะไม่ได้เกิดขึ้นจากการไปฟัง YouTube หรือฟังคำสอนของผู้อื่นแต่เกิดขึ้นจากการศึกษาส่วนตัวนะแบบที่4นะครับก็เรียกว่าแบบ gifting study gifting study ก็หมายความว่าแบบของประทานเช่น เรามีของประทานอะไร บางคนมีของประทาน ด้านการเป็นครูก็ศึกษาพระคัมภีร์นะครับพูดถึงเรื่องครูอย่างไรพระคัมภีร์เดิมมีใครเป็นครูบ้างเช่นเอสราเช่นเป็นครู หรือบางคนเป็นผู้เลี้ยงและศึกษาพระคัมภีร์นะครับตามของประทานการเลี้ยงดูดาวิดเป็นผู้เลี้ยงที่ดีแล้วก็ในพระคัมภีร์ใหม่นะครับผู้เลี้ยงก็คือพระเยซูคริสต์เจ้าก็ศึกษาชีวิตของพระเยซูอันนี้ก็เป็นระดับ advance ขึ้นมานะครับ แล้วก็แบบสูงสุด นี่ก็เขาเรียกว่า Bible Study ก็หมายความว่าเป็นการใช้ Commentary นะครับหนังสืออ้างอิงหนังสือประกอบหลายๆเล่มอันนี้ก็เป็นแบบระดับศิษยาภิบาลละเพราะว่าต้องเตรียมเทศเตรียมสอนเขียนบทเรียนก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับว่า วินัยแต่สำหรับท่านวันนี้นะครับมีแค่2แบบก็พอแบบที่1นะครับก็คือแบบ one thought one message ขอให้ท่านฝึกทำทุกวันนะครับโดยที่อ่านในวันนี้แล้วก็พระเจ้าตรัสอะไรหรือรับการหนุนใจอะไรสมัยก่อนเราก็แค่ขีดเส้นใต้แต่อยากจะหนุนใจนะครับให้พิมพ์บันทึกลงไปแล้วก็ในคริสตจักรของท่านอาจจะมีกลุ่มนะครับก็โพสต์บอกว่าเราได้รับอะไรบ้างให้สิ่งที่พระเจ้าตรัสกับเราหนุนใจผู้อื่นเวลาคนมาอ่านนะครับโอ้นี่หนุนใจท่านก็หนุนใจผู้ที่มาอ่านด้วยแต่ท่านจะรับประโยชน์สูงสุดก็คือท่านจะจำเพราะท่านได้มองเห็นได้พิมพ์ได้คิดแล้วก็ได้ภาวนานะแบบที่2นะครับคือแบบ survey นะ survey ก็คือก็ตั้งใจนะครับวันละ5บทก็ได้อย่างน้อย2บทก็ได้นะครับอ่านแล้วก็บันทึกไว้ว่าวันนี้อ่านบทไหนอย่างต่อเนื่องนะครับ survey เนี่ยส่วนใหญ่เป็นต่อเนื่องนะวันนี้บทที่1ถึง5พรุ่งนี้บทที่6ถึง10นะก็อยากจะหนุนใจนะครับว่าถ้าหากว่าคริสตจักรหรือคริสเตียนไม่ได้คุยสื่อสารสอนบนพื้นฐานพระคัมภีร์นะจบละเพราะเราคือสโมสรหรือว่าสมาคมเพราะว่าผู้ที่เชื่อพระเจ้าที่มาอยู่รวมกันนะครับเป็นผู้ที่ดำเนินชีวิตบนพื้นฐานพระวจนะของพระเจ้า ผู้นำเนี่ยต้องเฝ้าเดี่ยวระดับลึกเลยเช่นแบบ Bible Study หรือผู้นำก็ต้องเรียนพระคัมภีร์กับศิษยาภิบาล เพื่อจะได้นำมาสอนอย่างถูกต้อง และผู้นำต้องศึกษาพระคัมภีร์เองเป็นด้วยนะครับก็อยากหนุนใจพี่น้องในวันนี้นะครับว่าถึงแม้ว่าท่านเฝ้าเดี่ยวแล้วไม่มีกลุ่มที่ต้องไปโพสต์รายงานเฝ้าเดี่ยวก็โพสต์ Facebook ก็ได้อย่างน้อยการเฝ้าเดี่ยวของท่านก็ยังให้คนอื่นรับพรนะครับอ่านสิ่งที่พระเจ้าได้ตรัสกับท่านพระคัมภีร์สำคัญมากพี่น้องรู้ไหมครับว่ากว่าจะมีพระคัมภีร์วันนี้เนี่ยต้องมีการประชุมหรือว่าลงมติขัดเกลา ครั้งแล้วครั้งเล่าจนได้พระคัมภีร์เล่มนี้สมัยก่อนก็มีการเผาพระคัมภีร์เพื่อไม่ให้มีพระคัมภีร์ก็มีการรื้อฟื้นปกป้องพระคัมภีร์เพราะว่าเป็นพระคำของพระเจ้าดังนั้นเราเชื่อพระเจ้าเราต้องดำเนินชีวิตอยู่บนพื้นฐานพระวจนะของพระเจ้าเราต้องรู้พระคัมภีร์นะครับคนไม่เฝ้าเดี่ยวเนี่ยไม่ควรรับใช้พระเจ้าเพราะว่าเขาไม่มีเวลาเฝ้าเดี่ยวเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้คุยกับเขาพระเจ้าไม่ได้ขัดเกลานิสัยส่วนตัวเขาตัวต่อตัวแล้วเวลาเขาไปสอนคนอื่นเขาเอาอะไรสอน อันนี้สำคัญนะครับการเฝ้าเดี่ยวประจำวันเพราะว่าพระคัมภีร์ประโยคที่บอกว่าพระวจนะพระเจ้านั้นไม่ตายทรงพลานุภาพอยู่เสมอก็คือคำพูดของมนุษย์เนี่ยอีกไม่นานก็เปลี่ยนไปสถานการณ์ก็เปลี่ยนไปแต่พระวจนะของพระเจ้ามีมาหลายพันปีไม่เคยเปลี่ยนทรงพลานุภาพก็คือใช้ในการอบรมสั่งสอนได้ประโยคที่บอกว่าทรงพลานุภาพนี้นะครับในภาษากรีก หมายถึงมีฤทธิเดชมีฤทธิ์อำนาจ พระเยซูจึงพูดในยอห์นบทที่15ข้อที่1จนถึงข้อที่3นะครับที่บอกว่าถ้าท่านเข้าสนิทในเรา ท่านก็เกิดผลและท่านรับการชำระด้วยถ้อยคำของเราถ้าไม่อ่านพระคัมภีร์จะรับการชำระได้อย่างไร คำพูดมนุษย์หนุนใจได้แต่ชำระไม่ได้นะครับแต่พระวจนะพระเจ้าชำระชีวิตจิตวิญญาณเราได้ในฮิบรูบทที่4ข้อ12จะบอกว่าคมยิ่งกว่าดาบสองคมแทงทะลุกระทั่งจิตและวิญญาณดังนั้นคำพูดมนุษย์เนี่ยท้าทายสอนกระตุ้นเราได้ในระดับของความคิดแต่พระวจนะของพระเจ้าเข้ามาแก้ไขในระดับของจิตวิญญาณ และยังบอกว่าตลอดข้อกระดูกและไขกระดูกก็คือว่ามีแรงจูงใจฝ่ายจิตวิญญาณแล้วก็เข้ามาเปลี่ยนแปลงนะครับเนื้อหนังเพราะว่าร่างกายมนุษย์ไม่มีกระดูกยืนไม่ได้นะครับเพราะกระดูกเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เราทรงตัวได้ และในฮิบรูบทที่4ข้อ12ยังบอกว่าสามารถวินิจฉัยความคิดความมุ่งหมายในใจก็คือพระวจนะพระเจ้าจะแยกแยะความมุ่งหมายในใจเราได้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรเป็นแรงจูงใจถูกต้องอะไรเป็นแรงจูงใจไม่ถูกต้อง ในตรงนี้ก็เลยหนุนใจพี่น้องนะครับว่าขอให้ท่านมีวินัย ในการอ่านพระคัมภีร์เพราะว่าถ้าเราไม่อ่านพระคัมภีร์ เราจะไม่รู้น้ำพระทัยพระเจ้าและเราไม่อ่านพระคัมภีร์ส่วนตัวนะครับเราไม่สามารถทำอาหารกินส่วนตัวได้ต้องไปกินการเคี้ยวจากผู้อื่นเนี่ยมันไม่ใช่ผู้ใหญ่ละอันนั้นคือเด็กผู้ใหญ่ต้องเคี้ยวอาหารกินเองนะครับและการศึกษาพระคัมภีร์นั้นก็อยากจะหนุนใจพี่น้องว่าให้อ่านทั้งพระคัมภีร์เดิมพระคัมภีร์ใหม่อาจารย์จะใช้วิธีนี้นะครับจะอ่านพระคัมภีร์เดิมก่อนเช่นปฐมกาลเล่มที่1พระคัมภีร์เดิมมาสลับมัทธิวพระคัมภีร์ใหม่สลับไปสลับมา แต่บางปีเนี่ยตั้งใจอย่างต่อเนื่องเลยนะครับอ่านตั้งแต่ปฐมกาลยาวถึงวิวรณ์อย่างต่อเนื่องไปเลย ดังนั้นเวลาเราสอนเนี่ยเราสอนบนพื้นฐานพระคัมภีร์เราพูดบนพื้นฐานพระคัมภีร์เราปฏิบัติบนพื้นฐานพระคัมภีร์ ถ้าหากว่าเราไม่อ่านพระคัมภีร์เราไปฟัง หลักการชาวโลกบางคนเนี่ยไปอบรมนะครับบริษัทมาไปอบรมการเป็นโคชชิ่งมาไปอบรมการเป็นผู้นำแบบทางโลกมาดังนั้นเมื่อมารับใช้พระเจ้าเขาไม่อ่านพระคัมภีร์เขาไม่เฝ้าเดี่ยวเขาไม่รู้พระคัมภีร์เขาก็บอกหลักการของโลกแก่เราไปนะครับแล้วเลยกลายเป็นคนที่ดำเนินชีวิตคริสเตียนแต่ดำเนินชีวิตแบบคนชาวโลกดังนั้นโบสถ์เป็นสถานที่สอนพระคัมภีร์โบสถ์ต้องสอนพระคัมภีร์ผมจึงบอกว่าโบสถ์ขาด3อย่างไม่ได้นะครับ1นิเวศอธิษฐานเพราะว่าพระเยซูบอกว่า นิเวศของเราเป็นนิเวศอธิษฐานโบสถ์ต้องมีการอธิษฐานนมัสการเนี่ยคืนวันศุกร์อ่ะ เดี๋ยวโควิดหายนะครับคงต้องมาเริ่มใหม่ ตอนนี้เราก็ใช้ปัญญาด้วยถ้ามานิเวศอธิษฐานมานมัสการถ้ามาติดโควิดก็ไม่คุ้มนะครับ อันที่สองโบสถ์ขาดไม่ได้คือการสอนพระคัมภีร์นะแต่บางคริสตจักรเนี่ย บางที่กิจกรรมเยอะมากแต่เรียนพระคัมภีร์น้อยไม่มีเวลาเรียนพระคัมภีร์มันก็ไม่ใช่คริสตจักรแล้วเพราะคริสตจักรต้องมีนิเวศอธิษฐานกับเรียนพระคัมภีร์ และอันที่สามที่ขาดไม่ได้นะครับการสร้างสาวกพี่น้องรู้ไหมครับว่าพิสูจน์ฟังอันนี้ให้ดีนะพิสูจน์ว่าเป็นศิษยาภิบาลได้อย่างไรนะฟังให้ดีนะพิสูจน์ว่าเป็นศิษยาภิบาลได้อย่างไรเขาต้องสร้างผู้ปกครองและมัคคานายกได้ และพิสูจน์ว่าเขาเป็นผู้ปกครองได้อย่างไรนะเขาต้องสร้างสมาชิกหรือผู้นำ หัวหน้ากลุ่มได้ พิสูจน์ว่าเป็นหัวหน้ากลุ่มได้อย่างไรก็พิสูจน์ที่เขาต้องสอนแล้วก็สร้างสมาชิกได้อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่การสร้างนั้นต้องสร้างบนพื้นฐานพระวจนะ ถ้าเราไม่สร้างบนพื้นฐานพระคัมภีร์เราก็จะได้หัวหน้าบริษัทมาเต็มโบสถ์เลยนะครับ ต้องสอนพระวจนะคริสตจักรเป็นสถานที่สอนพระวจนะได้ดีที่สุดก็หนุนใจนะครับว่าขอให้เราเรียนทั้งพระคัมภีร์เดิมพระคัมภีร์ใหม่และเรียนค่านิยมบนแผ่นดินพระเจ้าค่านิยมบนพระวจนะของพระเจ้า ถ้าเราไม่รู้พระคัมภีร์แล้วก็สอนสิ่งที่เป็นชาวโลกไปโบสถ์ก็วุ่นวายเพราะว่าโบสถ์มีค่านิยมประเมินผลคิดผลงานแบบโลกมันก็จะขาดความสุขแล้วก็ความสมดุลแล้วก็ขาดความสัมพันธ์